ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงแสงส่องแรงสุด ใครอย่าคิดลองดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ชาวราศีเมถุนโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ปู่ส่องแสงแสงสว่างนำพาสู่ตัวท่านนะครับปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ผู้ที่มีอำนาจบารมีวาสนาเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับกับปัญหาต่างๆ เรื่องเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหรือหนี้สินต่างๆนะผมแต่รายได้ก็หนักหน่วงตามไปด้วยนะคนมีเงินมากก็หนี้สินมากเป็นเรื่องปกติ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเจอเรื่องราวต่างๆ เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานต้นไม้แห้งเหี่ยวเกิดความย่ำแย่นะครับผมแต่ว่าเหรียญทองรออยู่ข้างหน้า ท่านจะลุกขึ้นมาหรือเปล่า ท่านจงลุกขึ้นมาสร้างบุญบารมีวาสนา แต่ว่าท่านควรที่จะต้องปรับแปรเปลี่ยนแปรผันในโชคชะตาก่อนเพราะว่ามีดปักตรงมาตรงกลางตัวนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย เมื่อถึงเวลาลุกขึ้นมา จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโชคชะตาเปิด นะผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา King of Swords เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวได้เลยฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนา นะผมใครเข้ามาคิดลองดีมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกย่ำแย่มันอาจจะพลาดพลั้งได้ในโชคชะตาช่วงนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปะทะกันนะผมทำจิตใจให้แช่มชื่นแล้วไปท่องเที่ยว นะผมมีดดาบล้อมรอบเจอความเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ดวงชะตาวาสนายังโดนคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายใส่อีกนะผมเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันใช่เรื่องไหมเนี่ยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับผมนาลีจะเข้ามาอุปถัมภ์นำพาซึ่งข่าวดีนะครับค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถ้าท่านเป็นชายนะผมก็ติดต่อกับเพศหญิงนะครับไปติดต่อการงานการค้าติดต่อกับเพศหญิงครับอย่าเลือกผู้ชายนะครับอย่ามันจะพลาดพลั้งนะครับเกิดความหมั่นไส้อิจฉาหมั่นไส้ขึ้นมาไม่เอาติดต่อกับเพศหญิงนะครับผมแล้วถ้าเป็นหญิงก็ติดต่อกับเพศหญิง ครับผมเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดแจงทำตามแปดแผนประเพณีดวงชะตาจะเปิดนะบุญกุศลวาสนาท่านจัดเรียงเต็มไว้หมดแล้วนะครับเพียงแค่เบิกมาใช้ นะครับผมบุญกุศลวาสนาอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้บุญนี้เข้ามาส่งผลหนุนนำข้าพเจ้าฉับพลันภายใน 30 วินาทีนี้และ ผมขอบารมีสมเด็จพระองค์ปฐมนะครับบารมีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานไม่สุดนะครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายยังมีเหตุการณ์ที่จะต้องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับดวงโชคลาภเงินทองบารมีวาสนายังเกี่ยวเรื่องเกี่ยวพันกับมนต์เสน่ห์ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันสมนัต ติดกับดักในดวงชะตาของท่านแน่นอนนะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาทำให้ท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาไปไหนก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังมาเป็นเงินครับเงินอาจจะหล่นลงมาจากฟ้าก็ได้ นะผมรับเตรียมรับขับนะผมกระบะเข้ามาเงินหล่นลงมาเต็มหลังรถกระบะขับกลับเข้าบ้าน นะผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะไม่มีใครช่วยเหลือท่านเลย นะครับผมยืนหยัดเพียงอยู่แค่คนเดียวนะผมท่านอาจจะสับสนงงงวยข้าพเจ้าดีกับเขาแล้วนะเต็มที่กับเขาแล้วแต่เขาไม่เคยให้ข้าพเจ้าเลย ไม่ให้ก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนี่นะผมนะครับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาจะบ่งบอกถึงการนะครับเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงชะตาจะเปิดนะผมวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเกิดเรื่องสิ่งที่ใช่ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับลื่นเริงสังสรรค์ แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเอามาดูบริวารกันนะครับตำแหน่งบริวารตกตำแหน่งถ้วยทองจะได้โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครจะบางคนจะนำถ้วยทองมาสู่ตัวท่านท่านจะได้ค้นพบข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแปลว่าบริวารของท่านดี นะครับผมโชคชะตาของท่านและบริวารยังมีเหตุที่จะต้องทะเลาะวิวาทก็ต้องระแวดระวังกับเรื่องราวต่างๆคำพูดคำจาพูดไปแล้วบางคนเขาเจ็บนะ คำพูดของท่านมันรุนแรงนะ ผมฟ้าผ่าลงมา The Tower แตกพังพินาศเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งพูดอะไรอย่างนั้นเงียบเอาไว้ดีที่สุด นะผมมีดปักลงมาวุ่นวายไปหมดนะผมไฮเปอร์เพนเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา นะครับดวงชะตาจะเปิดนะครับเทพเทวดาฟ้าดินจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกผัน เปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดก็เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคนะครับดวงชะตาของท่านเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับผมแต่ปัญหาต่างๆก็ยังเข้ามารุมเร้ามันใช่เรื่องหรือไม่เรื่องของเรานะครับก็เหนื่อยแล้วอย่าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่น มีดปักตรงกลางใจเจื้อเจื้อเจื้อสามเจื้อเพราะฉะนั้นเจ็บแน่นอนนะปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาตกตำแหน่ง Golden Gate นะครับก็คือว่ามี lucky นะครับแต่ว่าจริงๆมันคือไพ่ Judgment นะแต่ว่าหมอสันติความเป็น Golden Gate lucky โชคดีด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาถือเหรียญเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านก็เรียกว่าเกิดความมั่นคง เกิดความร่ำรวยเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินถือเหรียญเข้ามาตลอดชีวิตมีคนนำเงินนำทองมาให้ตลอดเขาเรียก passive income นี่แหละเข้ามาไม่หยุดนะทีนี้ รวยเป็นเศรษฐีรวยเลยรวยนะผมแต่โชคชะตาในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าววิวาข่าวมงคล The Star บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยเลยรวย โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะผมต้องยืนหยัดนะครับโชคชะตาของท่านต้องยืนหยัด หยิบไพ่ก่อน นะครับยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนานะครับผมกล้าได้กล้าเสียนะครับท่านสู้ท่านจะชนะนะบอกไว้ก่อนนะถ้าท่านไม่สู้ท่านแพ้นะบอกไว้ก่อนนะครับคนสู้กับคนไม่สู้มันต่างกันนะไม่สู้คือแพ้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแพ้นะผมแต่ว่าไม่สู้เพราะว่าไม่อยากสู้ก็มีเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนั่นแต่แนะนำให้สู้เพื่อเอาสิทธิพิเศษของเรามาครับผมการที่ท่านจะได้สิทธิพิเศษนะครับท่านอาจจะได้มีใครบางคนเข้ามาสนับสนุนคนอายุน้อยกว่า นะครับเป็นผู้ชายนะครับหรือ lady boy เนี่ย นะผมจะได้ปกปักคุ้มครองรักษาเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาตกตำแหน่งสร้างบ้านซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะผมสร้างบ้านให้พ่อแม่จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์มีโอกาสทองก็มาไม่หยุดหย่อน นะผมถ้วยทองจะได้เจอค้นพบได้เจอเพื่อนฝูงมากมายหลากหลายอาชีพหรือความคิดที่แตกต่างท่านก็เปิดรับมันสนุกดีออก นะครับการที่ท่านจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายมันสนุกนะ คนนี้ความคิดแปลกดี นะตลกดีคนนี้แปลกดีนี่คนนี้อาถรรพ์นะจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน การที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองมันจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆตลอดนะดวงชะตาเป็นแบบนี้นะผมขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์จะทำอะไรก็แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีไปไหนใครรักใครหลงสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจ๊ะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวย นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ตีหมอซันได้นะจ๊ะหมอซันจะได้ทำคลิปใหม่ๆทำให้ท่านมากๆดูดวงให้ท่านมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำคัญนะครับกดกระดิ่งไม่งั้นหาช่องไม่เจอนะขอให้ท่านแช่มชื่นครับผมสวัสดีครับ